วันนี้ลากสังขารไปกันที่ตลาดยรรยงค์จังหวัดหาดใหญ่นะ <laughs> จังหวัดสงขลานะครับไปกันเลย จังหวัดหาดใหญ่อะไรวะ
ก็ได้เลยครับวันนี้ลากสังขารมากันที่ตลาดยรรยงค์นะครับที่หาดใหญ่นั่นเองก่อนอื่นก็ต้องหาที่จอดรถก่อนนะครับเพราะที่จอดรถมันหายากมากแนะนำให้มากับมอเตอร์ไซค์ดีกว่านะครับเพราะถ้ามารถยนต์ก็ต้องเดินไกลแบบผมเนี่ยแหละครับและสุดท้ายผมก็เดินมาถึงจนได้ แค่เดินมาตลาดก็เหนื่อยชิบหายเลยสุดท้ายก็บ่นไปงั้นนะครับอยากเดินอยู่ดีเพราะของที่นี่เขาเยอะมากเลยพวกคุณทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าของเล่นอะไรต่างๆนานาเต็มไปหมด
จนต้องอุทานว่าเยอะเชี่ยเชี่ย
นี่กูจะเดินยังไงหมดวะเนี่ยตลาดเขามีหลายโซนนะครับแล้วก็กว้างด้วยระวังหลงกันด้วยนะครับเสื้อที่นี่เขาก็มีหลายแนวนะครับทั้งเสื้อวงดนตรีเสื้อกีฬาเสื้อทำงานหรือเสื้อใส่เล่นก็มีเยอะแยะนะครับ
เลือกกันให้ตาแตกกันไปเลย
ที่นี่จะเปิดทุกวันอังคารศุกร์เสาร์นะครับตั้งแต่เวลา6โมงเช้าถึงเที่ยงตรงนะส่วนใครอยากคัดหัวผ้านะครับแนะนำให้มาก่อนตลาดเปิดด้วยนะของดีๆเพียบเลยใครตื่นเช้าก็มาได้นะครับ
ส่วนกับผมไม่ตื่นแน่นอนครับ
ใครเคยมาเดินตลาดนี้แล้วบ้างลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับส่วนใครที่จะมาเที่ยวหาดใหญ่นะครับหรือชื่นชอบในเสื้อผ้ามือสองอย่าลืมลากสังขารกันมานะครับผีล่วงเฮ้อ